ทองวานต้นกัญญาเกษตรกรตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเร่งขนอ้อยสดขึ้นรถบรรทุกเพื่อนำไปส่งขายให้กับโรงงาน เขาต้องเร่งทำเวลาเพื่อให้สามารถขนอ้อยให้ได้มากที่สุดเนื่องจากกังวลว่าจะส่งไม่ทันเพราะมีข้อจำกัดเรื่องแรงงาน ทองวานเล่าว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ตัดอ้อยสดขายให้กับโรงงานเพราะราคารับซื้ออ้อยสดที่โรงงานให้ราคาตันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่วนราคาอ้อยไฟไหม้โรงงานจะรับซื้อในราคาประมาณตันละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งส่วนต่างของราคารับซื้อทำให้เขาตัดสินใจทดลองตัดอ้อยสดขายแม้จะต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตมากขึ้น
ตัดสดปีแรกเลย
อ่าลงทุนจั่งใดแหน่เบิ่งท่าแล้วเป็นตาคุ้มบ่น้อ
อืมก็เบิ่งอยู่ <laughs> แต่ละคุ้มบ่ผู้เขาเจ้าเฮ็ดก่อนก็ว่ามันคุ้มอยู่ดอกเพราะว่าโรงงานก็ซอยเวลาปิดหีบเขาสิซอยตันละร้อยจังจังไฟไหม้เขาสิซอยห้าสิบบาท
อืม
ตัดสดเขาสิซอยร้อยห้าสิบไป
อ๋อคือโรงงานซอย
โรงงาน ครับ
ที่นี่รู้บ่ว่าใบอ้อยนี่เราสามารถเอาขายได้
บ่บ่รู้หัวก็เฮ็ด
ค่ะแล้วหลังจากนี้สิเฮ็ดจั่งใดคะนี่ใบอ้อยนี่
มีแต่เผาเลย <laughs> คันอ้อยออกหมดก็เผาเลย
แต่คันมีคนมารับซื้อนี่ดีบ่ถือว่าดีบ่
ดีล่ะครับ <laughs> บ่ให้ซื้อยากมาเอาเลยก็ได้
อืม ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาจังหวัดขอนแก่นพยายามรณรงค์ให้เกษตรกรหันมาตัดอ้อยสดขายเพื่อลดปริมาณการลักลอบเผาแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทำให้ปีนี้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเกษตรกรที่เผาก่อนตัดบ่
เผาก่อนตัด
อ๋อแปลว่าอันนี้คือเขาได้รับการประชาสัมพันธ์จากโรงงานติหรือจั่งใด
หั่นล่ะรับจากโรงงานผู้เขารับซื้อให้แม่นเราไปขายเป็นตามเถ้าแก่จั่งซี้คันอ้อยสดซื้อพันสองอ้อยไฟไหม้สิซื้อพันหนึ่งจั่งซี้นะมันเป็นจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ
เดี๋ยวเนี่ย
เออ
แล้วที่นี่พอการลงทุนนี่บัดนี้จ้างคนมาตัดนี่มันสิพอได้กำไรได้หยังบ่ล่ะเบิ่งท่าแล้วนี่
อั่นก็เฮ็ดลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดหั้นล่ะ
ปีแรก
ปีแรก
ปัญหาการเผาตอซังข้าวและใบอ้อยยังคงเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จังหวัดขอนแก่นพยายามแก้ไขโดยร่วมกับภาคเอกชนจัดกิจกรรมรณรงค์ให้เกษตรกรเห็นประโยชน์จากเศษวัสดุเหลือใช้รวมทั้งการใช้เครื่องจักรทุ่นแรงในการทำการเกษตร
ประโยชน์ใช่ไหมครับ ประโยชน์อย่างที่ผมเรียนแล้วหนึ่งตามที่ถามโรงงานน้ำตาลไม่ไม่หักไม่ได้ไม่โดนหักค่าน้ำตาล ไม่หักค่าน้ำหวานสองเอ่อน้ำหนักการเผาอ้อยนี่จะลดไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทราบนะแต่ผมยังไม่ทดลอง เดี๋ยวจะทดลองให้ดูให้เขาไปเอามาละ ก็น้ำหนักจะลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่หักค่าน้ำตาล เขาทำให้ชาวบ้านก็ก็ ก็มี รายได้เพิ่มขึ้นจากการที่หนึ่งน้ำหนักเบา สองไม่หักค่าน้ำตาลนี่แหละครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นยังระบุอีกว่า แม้ปัจจุบันค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดขอนแก่นยังอยู่ในระดับปานกลาง และส่งผลกระทบอยู่บ้าง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ถือว่าคุณภาพอากาศปีนี้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งจังหวัดขอนแก่นจะเดินหน้ารณรงค์ต่อเนื่อง เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกร และให้ทุกฝ่ายร่วมมือแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืน กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน